พี่น้องนี่ มาปล่อยให้เพิ่งเขากำเด้อจ้ะหมูหนึ่งยังไงเลย นี่เก็บมาเนี่ยแล้วเนาะ
ครับผม
พอสองหมูใหญ่ๆเลยว่างกระตาไว้พุ่นอีก โอ้ยคักๆคลิปใหม่ล่าสุดเด้อจ้ะนี่8 พฤศจิกายน 2566เด้อจ้ะโอ้ย
ครับผม
โอ้ย คักแล้วพี่น้อง
ออกหลายก็ช่วงที่เฮ็ดออกอยู่ได้นี่
พาสิเต็มตาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
คัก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 พี่น้อง เก็บน้ำแม่ได้จักดอก เออ
เฮ้ยอยากเก็บ
งามๆ
โอ้ยนี่แน่เบิ่งพี่น้อง โอ
อัปเดต้
ยกำลังอ่อนๆงามๆเลย โอ้ยนี่
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องมาขอหมูหนึ่งได้เด้อจ้ะ เป็นเห็ดเพิงเขากำจ้ะพี่น้องเห็ดเพิงช็อกโกแลตเนาะ
เป็นดำๆเลย
ป๊อดออกหมูใหญ่ว่าแม่นย่ามเห็ดปกติเด้อจ้ะ
ปุ่นป๊าดปุ่น
นี่ คลิปล่าสุดเนาะวันที่8 พฤศจิกายน 2566เด้อจ้ะพี่น้องพี่โอ้เป็นหมูเลยพี่ อาญาอยู่ดอกหน่อยๆพี่เห็นปะพี่
พี่
ยาวเลยยาวเลยพี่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  อุ้ยทางผุดแล้วค่ะขันหันไปเบิ้ง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านเนาะจ้า
ครับ
สวัสดีในสวยๆของวันที่8เนาะจ้าพฤศจิกา
ครับ
2566จ้า
ครับผม
อุ้ยเอาสุดๆเลยจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะป่าเนาะจ้ะสำรวจป่าบ้านคะนาเนาะจ้ะเห็นพี่น้องทางอุบลเพิ่นได้เก็บเห็ดแล้วเนาะจ้ะเฮาก็เลยลองมาสำรวจเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิได้สิมานบ่
ครับ ครับผม
มาแล้วก็พอแล้วจ้ะพี่น้องมา บ่คิดเลยจ้ะว่าสิออก พอแล้วเนาะ นี่
เห็ดผึ้งเข้ากำบ่
เป็นเห็ดผึ่งเขากำจ้าพี่น้องงามๆเลยโอ้ยแต่เพิ่นก็สิบ่ได้ออกหลายออกเป็นหมู่เนาะจ้า
ครับผม
ห่างๆมาเก็บกันเลยเนาะ
ครับผม
มาจ้างามๆโอ้ย กำลังดอกอ่อนๆเนาะจ้า นี่ โอ้ยแกงแสบแกงหวานแท้เด้อจ้าเห็ดผึ่งเขากำเนาะ
ครับ
มาอีกดอกหนึงเนาะ ออกห่างๆเด้อจ้าพี่น้อง ห่างกันอยู่บ่ได้เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
ผึ้งตองครับ เห็ดผึ้งตอง เปิดตองครับผมงามๆเลยโอ้ กรอบๆครับผมอีกดอกนึง โอ้งาม เหลืองครับ สองดอก ครับผม ผึ่งเหลืองหนาวครับสองดอก ครับผม
โอ้ยเห็ดผึ่งไข่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง มีเสยเนาะ
ครับผม
ผึ่งขาวผึ่งไข่ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆอ่อนๆเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ย กำลังออกพี่ งามๆด้วย ป๊าดพี่นะ พุ่นพุ่นพุ่นอีก ป๊าดอุ้ยพี่นะเกิดในกกใหม่สนั่นอยู่กำลังหน่อยๆโอ้ยเห็ดเดือนพฤศจิกาคือคักแท้
อืม
พี่ นี่ กำลังหน่อยๆอุ้ยพุ่นอีก โอ้ยเป็นหมูเด้อจ้ะ
กำลังขึ้นเนาะ
ผอหมูหนึ่งเลยเด้อจ้ะหมูนี่ นี่ โอ้ยอันนี้ดอกกกเพิ่นเนาะ ป๊าดอีกแน่
สองดอกทั้งหมด
เอ้าแน่บ่เห็น
มันกำลังดอกน้อยๆก็มี
ใส่โอ้ยนี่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 
น้อยๆนั่นเออนี่
โอ้ยยังได้เก็บอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
อ๋อ
ป๊าดพี่น้องนี่ มาปล่อยให้เพิ่งเขากำเด้อจ้ะหมูหนึ่งยังไงเลย นี่เก็บมาเนี่ยแล้วเนาะ
ครับผม
พอสองหมูใหญ่ๆเลยว่างกระตาไว้พุ่นอีก โอ้ยคักๆคลิปใหม่ล่าสุดเด้อจ้ะนี่8 พฤศจิกายน 2566เด้อจ้ะโอ้ย
ครับผม
โอ้ย
ครับ นี่ครับ
อะไรบอก
ครับผม
โอ้ยยังคักเลย
อย่างต่อเนื่อง
เต็ม
<laughs> อย่างต่อเนื่อง
ลูกหน่อยเพิ่นแหงเด้บ่ใหญ่
ครับ
อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นแรงเนาะพี่ดอกเนาะ อันนี้ขาผุแน่เนาะ โอ้ย คักแล้วพี่น้อง
ออกหลายก็ช่วงที่เฮ็ดออกอยู่ได้นี่
พาสิเต็มตาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
คัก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 พี่น้อง
ป๊าด โอ้ยดอกหน่อยเพิ่นเหี่ยวแหมเพิ่นบ่ตึงแหม
ผุนออกไปผุนป๊าดเถอะ
ป๊าดเห็ดน้ำหมอกเด้อพี่น้อง สัมพอเขาว่าอัน ย่ามเห็ดน้ำหมอกให้เอากระสอบมาใส่เอาคือเขาว่าเด้อพี่น้อง สั่นไปเบิด ถึกแมงบงตอด <laughs> ปาดตุ ทางปุ่นอีกเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกเทามัน
ดอกกกเพิ่นจ้ะพี่น้องเอาไว้เป็นเสื้อเนาะ นี่แม่นบ่
แม่น
นี่เห็นบ่หมอดกินเบิดโอ้ย ปาดนี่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  ว่างกับตาแน่บ่เห็น
มีเสียงรถพี่น้องเข้ามาแล้ว รถพี่น้องกำลังเข้ามา
ปิ๊กปิ๊ก
ผม อ๋อเถอะเป็นดำๆเลย
ก็ต้องหมดหรือ
โอ้ยงามๆเลย
มันจะออกนับไม่ตกอยู่สิ
เก็บน้ำแม่ได้จากดอก คือ
เฮ้ยอยากเก็บ
งาม
เก็บบ่ได้อยากเก็บ
โอ้ยนี่แน่เบิ่งพี่น้อง
ๆอัปเดต้
โอ ยกำลังอ่อนๆงามๆเลย โอ้ยนี่ คุณยายไปได้ตัดขา
ปุ่นดอกนึงปุ่นปุ่นปุ่น นั่นดอกนึงไต่
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องมาขอหมูหนึ่งได้เด้อจ้ะ เป็นเห็ดเพิงเขากำจ้ะพี่น้องเห็ดเพิงช็อกโกแลตเนาะป๊อดออกหมูใหญ่ว่าแม่นย่ามเห็ดปกติเด้อจ้ะ
เป็นดำๆเลย ปุ่นป๊าดปุ่น
นี่ คลิปล่าสุดเนาะวันที่8พฤศจิกายน2566เด้อจ้ะพี่น้องพี่โอ้เป็นหมูเลยพี่ อาญาอยู่ดอกหน่อยๆพี่เห็นปะพี่
พี่
ยาวเลยยาวเลยพี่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  อุ้ยทางผุดแล้วค่ะขันหันไปเบิ้ง
โอ้ยพี่
เอเลยเลยเนาะ
เล่เล่
มาเก็บเลยเนาะ
ครับผม
เอ้ยนี่สีเต็มตาเลยเด้อพี่น้องนี่ได้มาโอ้ย
ดอกหนึ่งเยอะขา
ได้มาสีเต็มตาเลยพี่น้องสองหมูเอง
ครับผม
สองหมูเต็มตาเลยเนาะ
เก็บเลยครับผม
อุ้ย
พี่อัปเดตไป
คักเนาะ เอามาสองสามตาผลเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผม
เอาเลยเนาะ
ครับ
ถ่ายรูปแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
อุ้ยเต็มตาแท้ถือหมูนี่ไป ป๊อดดอกไงเนาะ อุ้ยสุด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  โอ้ยดอกงาม ป๊อดลูกน้อยๆเซลเลย
กำลังออก
อุ้ยสิได้เก็บอีกได้นี่ โอ้ย คักเด้พี่น้อง คักเด้คักเด้คักเด้ถ่ายรูปให้แน่รูปหนึ่ง โอ้ยลูกน้อยๆแซวเลย หน่อยๆจ้องไว้ก่อนเนาะบัดหาเพิ่นใหญ่
ครับผม
มื้ออื่นจังมาเอา มื้ออื่นก็บ่ได้ใหญ่ไวปานใดได้เนาะ
แม่นครับผม
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง บ่คิดว่าเฮ็ดเดือนพฤศจิกาเฮ็ดน้ำหมอกเปิดเบิ่งจุ่ม3จุ่ม4นี่ลูกน้อยแซวเลย
ช่วงนี้พี่น้องเพิ่นบ่ค่อยได้มาเพิ่นยากเกี่ยวข้าวเด้
มื้ออื่นนี่ล่ะอย่าปาก ลงคลิปไปนี่ พี่น้องเต็มป่าเนาะ
งามงามงาม้
โอ ยคัก คักแล้วโอ้ย แม่ลูกหน่อยแม่นี่
เนี่ยลูกน้อยยังหน่อยๆอยู่เลย
นี่นี่นี่กองเอเลอยู่ลูกหน่อยนี่
นะครับยังหน่อยๆอยู่เลย
เห็นบ่นี่จงไว้
เก็บไปตัวดอกใหญ่ก่อน
โอ้ยคักคัก
ครับผม นี่
พุ่นทั้งพุ่น
โอ้ดอกใหญ่งามครับ
ดอกมันแห้งแล้ว นี่แม่นเบิดเลย อุ้ยเกือบเหยียบ ปาดบ่คิดว่าสิมานป่านนี้เด้พี่น้อง ว่าสิมาสำรวจป่าซื่อๆเนาะจ้ะว่าเห็นทางอุบลเพิ่นออก โอ้ยดอกนี้ดอกใหญ่คัก แกงแซ่บแกงหวานเด้อจ้ะนี่โอ้ย นี่แนมเบิ่ง เฮ้ยสิเต็มตาแล้วเฮ็ดจังได๋สิบ่เหยียบ ฮึบ เอาเลยเนาะ
ครับผม
ปาดดอกนี่ดอกนึง เห็นบ่เพิ่นหน่อยก็จริงแต่เพิ่นฟอเบิดแล้วนี่ เสียงหายใจหอบ หืดหืดเลยเด้อพี่น้อง โอ้ยงามแฮง ปาดเต็มตาเลย หมู่ใหญ่แฮง จ้านี่ เดี๋ยวน้องจ้าสิ ปิดคลิปก่อนเนาะจ้าคลิปหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวคลิปสิยาวไปเนาะ
ครับผม
โอ้ยได้เต็มตาแล้วจ้ะมีแต่ เห็ดงามเด้อจ้ะมีแต่ดอกอ่อน นี่ โอ้ยเดี๋ยวกระตาหนึ่งอ่ะเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผม
เห็ดผึ่ง เขากำล้วนๆเลยเนาะจ้ะ
ครับผม
หมานยังคักเต็มตาแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราขอโตลาก่อนเนาะจ้ะเจอกันใหม่อีกคลิปหนึ่งจ้ะเดี๋ยวเก็บตาสองแล้วจ้ะ
ครับผม
กระตาสองก็ได้มาหลายเติบล่ะไป เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าฝากติดตามน้ำเด้อจ้ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เก็บต่อเก็บต่อ
ครับผม
เป็นดอกอ่อนๆงามๆเลยเนาะ
งามเลย เต็มตาแล้วครับผม